Okay, hello everyone. Welcome back to the part two our lesson, Great Moment in History. So in this video, I'm gonna explain you all about the passage. Okay? ใน part นี้นะครับเราจะมาดู passage กันเนาะ ครูจะพาฟัง passage นะครับให้นักเรียนฝึกฟังกันแบบชิลๆ joy ๆนะครับ แล้วก็ครูจะอธิบาย passage ไปเป็นขั้นเป็นตอนอย่างละเอียดไปเรื่อยๆนะครับในวิดีโอนี้เนาะ แล้วก็หลังจากเสร็จวิดีโอนี้แล้วปุ๊บครูก็จะมีอ่าตอบคำถามเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องราวนะครับ เพื่อทดสอบว่าเออนักเรียนเนี่ยพอจะเข้าใจเนื้อเรื่องไหมนะครับทำใจนิ่งๆ หาที่เย็นๆ สงบๆนะครับ แล้วก็มาเริ่มเรียนกันเลย โอเค So before we start reading the passage, I have the audio reading the whole passage for you. What I want you guys to do is to listen, okay? I like you guys to listen to the audio carefully. ตั้งใจฟังเสียงบทอ่านนะครับนักเรียนอย่าเพิ่งหลับนะ ฟังไปเรื่อยๆให้เราชินนะครับครูอยากให้เราฟังเสียงภาษาอังกฤษเจ้าของภาษาให้ชินนะครับ ถ้าใครว่างๆก็ลองออกเสียงตามได้เลยเนาะโอเค So one, two, go.
A. V J Day, August fifteenth, nineteen forty-five. twenty-seven-year-old Edith Shain was working as a nurse in New York when she heard the news on the radio. The war was over. All around the U S, people were celebrating. Edith was celebrating in Times Square when a sailor kissed her. Edith didn't know the sailor, but she wasn't angry with him. A young photographer was in Times Square too. He took this photo. A week later, Edith saw the photo in Life magazine. She was surprised, but she was also proud of the photo. B. Man on the Moon, July twentieth, nineteen sixty-nine. Half a billion people were watching an important event on television. What were they watching? Astronauts Neil Armstrong and Buzz Aldrin. Armstrong was the first man to walk on the moon. That's one small step for a man, one giant leap for mankind, he said. The two astronauts stayed on the moon for twenty-one hours and collected samples for scientists back on Earth. They left an American flag and some footprints. The flag and footprints are still there today.
Okay, how was it? เป็นไงบ้างนักเรียน โอเคดีอยู่ไหม เออ เนาะจบแล้วนะครับนักเรียนเนาะ ถ้าว่างๆนะครับ ใครอยากจะลองหัดออกเสียงตามก็รีกลับไปฟังเสียงได้นะครับ อืม Okay, now it's time I will explain the passage for you. โอเค ต่อไปเดี๋ยวครูจะมาอธิบาย passage ให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับ เทคนิคการอธิบายของครูนะครับ ก็คือครูจะถามคำถาม ให้เราได้อ่าน passage แล้วก็คิดตามตอบครูตามไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราลองคิดตามไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งขี้เกียจนะ ค่อยๆตั้งใจหัดไว้นะครับ อืม โอเคเนาะ ถ้าเราตอบคำถามครูได้ระหว่างที่ครูอธิบายอยู่ก็คือ ก็ถือว่าเราก็จะเข้าใจเนื้อเรื่องในระดับหนึ่งนะครับ โอเค First question: How many stories are there in the passage? Again, how many stories are there in the passage? How many story มีกี่เรื่องในเรื่องนี้ Two. Very good. อ่าใครตอบได้ก็ครูแสดงความยินดีด้วยนะครับ ครูอาจจะไม่ได้ไปชมเรานะครับ ว่าเอ้ยเก่งมาก เธอเก่งมาก หนูเก่งมาก เด็กชายคนนี้เก่งมากนะครับ เพราะว่าครูก็ไม่ได้เห็นหน้าเราเนาะแต่ก็ให้เราได้จำใส่ใจไว้ว่า ครูเอาใจช่วยเสมอนะนะครับ So there are two story. Very good. What is the first story? เรื่องแรกคือเรื่องของอะไรอ่ะอะไรนะอ่ะอ่ะ V J Day. Very good. It's story A, V J Day. And the second story is story B. What is it? Man on the moon. Very good. Man on the moon. Very good. Now let's take a look at the story together. ดูเรื่องราวไปพร้อมๆกันนะครับ The first story question: When was the story? When was V J Day? When was V J Day? ครูถามถึง when นักเรียน when แปลว่าอะไร when when แปลว่า เมื่อไหร่ Very good. ถามถึง when แปลว่าถามถึงเมื่อไหร่นะครับ คือถามถึงวัน เวลา เดือน ปีนะครับ ที่บอกเวลาเรา นะครับ วิธีการจำจำง่ายๆก็คือ when ตอนเว้นตอนแรกนะอ่า ตอนเว้นคือตอนแรกก็คือถามถึงตอนแลงตอนเช้าตอนเย็นคือถามถึงว่าตอนเย็นตอนเช้ามันเกิดขึ้นตอนไหนนะครับ When was V J Day? เกิดขึ้นตอนไหน V J Day เขาเนี่ยหาวันนี้อยู่ตรงเนี้ยคืออะไร It's on August fifteenth nineteen forty-five. Very good. วิธีการอ่านปีนะนักเรียน เราอ่านเป็นคู่ เอ้ย sorry เราอ่านเป็นคู่นะครับ ก็คือเราจะไม่อ่านเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหมือนภาษาไทยเนาะ ภาษาอังกฤษจะอ่านเป็น สิบเก้าสี่สิบห้า อ่าก็จะกลายเป็น nineteen forty-five. Very good. คือเรื่องราวของวัน V J Day เนี่ยวัน V J Day เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า เดือนสิงหาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เนาะ Very good. So take a look at the story V J Day. สแกนดูประโยคแรกนักเรียนสแกนดูคร่าวๆ Who was in the story? Who was in the story? ใครเป็นคนที่อยู่ในเรื่องราวนี้ตัวหลักหนึ่งคนชื่อคน ขึ้นต้นด้วยตัว E เห็นไหม It's Edith very good คือนาง Edith ใช่ไหมอ่า โอเคนะ ไปคร่าวๆค่อยๆไปพร้อมกันนะครับ So question: When was Edith working at? What was Edith working at? What was Edith working at? Edith กำลังทำงานเป็นอะไรในเนื้อเรื่องดูประโยคแรก Edith was working as a ดูประโยคแรก ตอบครูประโยคแรก As a nurse. Very good. She was working as a nurse. A nurse แปลว่านางพยาพยาบาลโอเคไม่ใช่พยายมพยาบาลนะครับไม่ไม่ใช่เนาะนางเป็นนางพยาบาลดูจากเสื้ออ่า Edith was working as a nurse. Question: How old is she? How old is she? Edith อายุเท่าไหร่ ดูในประโยคแรก อ่า very good. twenty-seven year old. twenty-seven year old Edith เป็นนางพยาบาลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี Very good. Question: Where does she live? Where does she live? Where คือที่ไหน นางอาศัยเป็นนางพยาบาลอยู่ที่ไหน ดูประโยคแรก ดูประโยคแรกแล้วตอบครู In New York. Very good. She was a nurse in New York. Okay. Edith เป็นนางพยาบาลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อาศัยอยู่ที่เมืองนิวยอร์ก Very good. นี่คือภาพของเมืองนิวยอร์กนะครับ ถ้าเราใครเคยเห็นบ่อยๆก็จะมีอ่าเทพีสันติภาพใช่ไหมเป็นรูปปั้นที่ถือคบเพลิงอยู่ที่มือขวานะครับ มือขวา อ่า เราเรียกว่า Statue of Liberty หรือเทพีสันติภาพนั่นเองนะครับ Question ต่อไปเดินเรื่องแล้วนะ ต่อไปคุณจะเดินเรื่องต่อไปแล้วนะ What happened while she was working as a nurse? What happened while she was working as a nurse? What happened แปลว่าเกิดอะไรขึ้นนักเรียน อ่า ในดูในประโยคนี้ที่ครูโชว์ในจอนักเรียน ระหว่างที่นางกำลังทำงานเป็นพยาบาลเนี่ย What happened เกิดอะไรขึ้น เนี่ยดูตรงเนี้ย She heard the news on the radio. She heard the news on the radio คือเธอได้ยินนะครับ เธอได้ยิน the news คือข่าวจาก radio คืออะไร radio คือเนี่ย วิทยุอ่านะครับนักเรียนหลายคนอาจจะเกิดไม่ทันเนาะพวกเราน่าจะเกิดไม่ทันแล้วแหละวิทยุนะครับ แต่แต่ก่อนเนาะสมัยปี หนึ่งเก้าสี่ห้า เนี่ย วิทยุเป็นเครื่องเครื่องเล่นเสียงหลักที่ทุกคนใช้กันทั่วโลกนะครับอ่า She heard the news on the radio, and what is the news? เธอได้ยินข่าวใช่ไหมคราวนี้ครูถามต่อ What is the news? มันข่าวเกี่ยวกับอะไร ดูประโยคต่อไป บอกว่า the อะไร the war the war was over. Very good. The war was over. The war แปลว่าสงครามนั่นเป็นสงคราม over แปลว่าอะไร เหมือน game over แปลว่าอะไร game over แปลว่าเกมมันจบไปแล้ว ถูกต้อง เพราะฉะนั้น the war was over แปลว่าสงครามมันจบไปแล้ว Very good. It means the war ended. It's the end คือสงครามมันจบไปแล้วนะครับนักเรียน อ่า ต่อไปบัดนี้เอาสงครามจบแล้ว All around the U S ประโยคต่อไปนะ ทั่วทั่ว All around the U S คือประเทศอะไร The U S the U S A the America คือประเทศอเมริกานักเรียนอ่า What were people doing? ผู้คนทำอะไรบัดนี้ People were celebrating. Very good. Were celebrating. Celebrating แปลว่าอะไรนะ Celebrate แปลว่าจำให้ได้นะคำศัพท์เราต้องจำให้ได้นะ ใครจำไม่ได้ทบทวนนะ Celebrating แปลว่าเฉลิมฉลอง Very good. พอมันมีข่าวว่าสงครามจบแล้วไง เออ คนที่อเมริกา ทั่วทั้งอเมริกาก็เลยเฉลิมฉลองกัน Very good. คำถามต่อไปเราคิดว่าอีดิทได้ไปม่วนม่วนซื่นโฮเซลได้ไปแบบว่า เออ เฉลิมฉลองกับเขาไหม คิดว่าไปไหม ไปไหม ไปนะครับ ไปประโยคนี้นะครับบอกว่า Edith was celebrating in Times Square. Edith was celebrating in Times Square. มันบอกว่า Edith ก็ไปเฉลิมฉลองอยู่ที่ไหน In อะไรเนี่ยตรงเนี้ยมันบอกว่าไปที่ไหน ชื่อว่า in Times Square. Very good. นางก็ไปเฉลิมฉลองนะครับ อยู่ที่ Times Square นะครับอ่า Times Square ก็เป็นสถานที่สถานที่หนึ่งเนาะ ถ้าใครคิดภาพไม่ออกนะครับว่า Times Square คืออะไรเนาะ ให้เราคิดภาพเหมือนสี่แยกแถวสยามสแควร์แถวสยามสถานที่ดังๆของกรุงเทพที่วัยรุ่นทุกคนชอบไปกันนะครับ ก็คือสยามบ้านเราเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นสี่แยกใหญ่ของสยามที่เราเรียกว่าสยามสแควร์เหมือนกันนะครับ อารมณ์เหมือน Times Square ที่บ้านเขาเลยนะครับ ก็คือเป็นสี่แยกที่ใหญ่มาก รถจะเยอะมาก คนจะเยอะมาก จะมีร้านค้า มีสถานที่ท่องเที่ยว มีห้างสรรพสินค้าเยอะมาก เป็นเหมือนศูนย์กลางของเมืองนะครับ สยามสแควร์ก็เป็นศูนย์กลางของกรุงเทพเราเหมือนกันนะครับ ใครอยากรู้อยากเห็นภาพก็ไป search ดูได้นะครับ โอเค เดินเรื่องต่อ So what happened while Edith was celebrating in Times Square? What happened while Edith was celebrating in Times Square? เกิดอะไรขึ้นแบบนี้เอ้า Edith กำลังเฉลิมฉลองอยู่ Times Square แล้วเกิดอะไรขึ้น ประโยคต่อไปมันบอกว่า When a sailor kissed her. A sailor kissed her. A sailor คือปกติเนี่ยอ่า a sailor คือทหารอะไร คือทหารเรือนะครับอ่าคือทหารเรือ คืออารมณ์คิดภาพไหมนางกำลังเฉลิมฉลองอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จปุ๊บอยู่ดีก็มีทหารเรือหนึ่งคนโผล่ขึ้นมาจากไหนไม่รู้ มาจูบอีนางอีดิทอ้าวพอดีอ้าวจูบอยู่กลางสี่แยก ใหญ่ๆเลยเออ คนก็เต็มอยู่เนี่ยดูสิ เกิดอะไรขึ้นต่อไปแบบนี้เอ้า Question ถามว่า Edith ประโยคนี้นะครับ Edith didn't know the sailor. Edith โดน sailor หรือทหารเรือมาจูบนะครับ ถามว่า Edith รู้จักไหมทหารเรือคนเนี้ย ไม่รู้จักนะครับ ไม่รู้จักกัน But question, was she angry with him?
But question, was she angry with him? Angry angry ตรงนี้แปลว่า โกรธนะครับคำถามก็คือมีคนแปลกหน้ามีทหารเรือตนหนึ่งนะครับ ที่เราไม่รู้จักมาจูบอีดิทเนี่ย ถามว่าอีดิทโกรธไหมในเนื้อเรื่อง ประโยคนี้ she wasn't angry แปลว่าไง โกรธไม่โกรธ โกรธไม่โกรธ ไม่โกรธนะครับอ่า Edith didn't know the sailor, but she wasn't angry with him. เออ เป็นไง เออเนื้อเรื่องสุดปังนะอีดิทก็ใช่ย่อยนะ โดนคนแปลกหน้าจูบ ถามว่าโกรธไหม ไม่โกรธ เออเว้ย เป็นไง อีดิทต้องเป็นคนแบบไหนนะครับ ให้เราลองคิดดูเองเนาะ เออ ลองตอบคำถามครูเล่นๆนะครับ อ่า เอาเลยนะครับ เป็นการเช็คชื่อเลยนะครับว่าโอเค เป็นการเช็คชื่อนะครับ ให้เราตอบใต้วิดีโอนะครับ เป็นคอมเมนต์ว่า เราคิดว่าอีดิทเนี่ยเป็นคนลักษณะแบบไหนนะครับ ที่โดนคนแปลกหน้ามาจูบแต่อีดิทก็ไม่โกรธเลยนะครับ ลองเดาซิว่าอีดิทเป็นคนแบบไหน เป็นคนแบบไหนนะครับ ให้เราคอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ บอกครูหน่อยซิแล้วก็พร้อมชื่อชั้นเลขที่นะครับ เป็นการเช็คชื่อบวกคะแนนเสริม ครูจะบวกให้เพิ่มอีก สอง คะแนนนะครับ ใครตอบครูใต้คอมเมนต์เนาะ โอเค Now question ดูประโยคนี้ตอบคำถามคือ Who took the photo? Who took the photo? Take a photo, took a photo ใครเป็นคนถ่ายภาพนักเรียน อ่ะอะไร ดูประโยคต่อไปนะ A young photographer was in Times Square too. He took this photo. ว้าว สุดปังแหละเออ มี photographer คือใครจำได้ไหมคำนี้ photographer คือช่างภาพอ่าระหว่างที่ Edith โดนเอ่อทหารเรือคนนี้จูบอยู่ก็มีใคร A young photographer, he took this photo. เออ จับภาพได้แชะๆพอดี เอาแล้วบัดนี้ถึงจับภาพได้บัดนี้ เกิดยังขึ้นต่อบัดนี้ A week later, where did Edith see the photo? อ่า ต่อไปผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นักเรียน Edith ไปเจอรูปเนี้ย รูปที่นางจูบทหารเรืออยู่ที่ไหน ลองอ่านประโยคนี้จะตอบครูสิ A week later, where did Edith see the photo? Edith เจอรูปภาพที่ไหน In in Life magazine. Very good. A week later, Edith saw the photo saw the photo in Life magazine. Magazine นะครับ magazine ก็คือนิตยสารนั่นเองเนาะเออหนึ่งสัปดาห์ต่อมา Edith ไปเจอรูปภาพเนี้ยอยู่ที่นิตยสารที่ชื่อว่า Life นะครับ ซึ่งพอนางเจอแล้วนางรู้สึกยังไง How did she feel about the photo? How did she feel about the photo? ดูซินางรู้สึกยังไงเกี่ยวกับรูปภาพ ดูประโยคต่อไปจะตอบครู She was surprised. She was surprised. รู้สึกแบบ รูปฉันเหรอแบบ oh my god, surprised คือนางรู้สึกประหลาดใจ เออ เห็นรูปภาพปุ๊บโอ้รูปภาพฉันเหรอเนี่ยประหลาดใจ แล้วไงต่อรู้สึกประหลาดใจ But she was also proud of the photo. รู้สึกประหลาดใจแต่ก็รู้สึก proud of ตรงนี้แปลว่า ภูมิใจนักเรียนแปลว่าภูมิใจรู้สึกแบบ เห็นรูปภาพแล้วนางรู้สึกเซอร์ไพรส์แบบ รูปฉันเหรอ But she was also proud of the photo เป็นแบบภูมิใจแบบ เฮ้ยนี่รูปฉันเหรออุ้ยเจ๋งว่ะ อุ้ยเก๋มาก <laughs> ความรู้สึกของนางเออ เห็นรูปภาพตัวเองจูบของคนแปลกหน้ารู้สึกประหลาดใจ แต่ก็ สวยว่ะ เอ้ยรูปกูเหรอโอ้สวยเนาะเพื่อสุดปัง โอเคนะครับ So she feels surprised and proud of the photo. นางรู้สึกประหลาดใจและรู้สึกภูมิใจ เออ อีดิทก็ใช่ย่อยเนาะนะครับนักเรียน เราอย่าเอาอีดิทเป็นตัวอย่างนะนักเรียน ถ้าเราโดนจูบโดยคนแปลกหน้านะครับ เราอย่าภูมิใจนะนักเรียนที่โดนจูบโดยคนแปลกหน้านะครับ เราต้องรู้สึกตกใจและเราต้องรู้สึกกลัวนะนักเรียนนะ เราอย่าทำตัวเหมือนอีดิทโอเคนะ เชื่อครู โอเค Very good. So that's it for the first story, the story V J Day. อ่ะฮะจบแล้วนะนักเรียน สรุปง่ายๆนะครับ ในเรื่อง V J Day เนี่ย มีตัวละครกี่ตัว How many characters are there in V J Day? Two. Very good. There was Edith and a Zella. Very good. Edith and Zella. Okay, and when was V J Day? เกิดขึ้นเมื่อวันที่ fifteen August nineteen forty-five. Very good นะครับ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นั่นเองนะครับ โอเค very good. So move on to the next story. เรื่องราวที่สองนักเรียนชื่อเรื่องว่าอะไรนะ Man on the Moon. Very good. เรามาดูเรื่องต่อไปอย่างรวดเร็วนะครับ Man on the Moon. When was Man on the Moon? When was Man on the Moon? เกิดขึ้นเมื่อวันที่ July twentieth nineteen sixty-nine นะครับ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนอะไร July กรกฎาคม very good ยี่สิบ กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ nineteen sixty-nine โอเค so ดูประโยคแรกขึ้นต้นคำถามเลย What were people watching on television? What were people watching on television? คนกำลังดูอะไรอยู่ในทีวีนักเรียนใน television ดูอะไร Here, half a million people were watching an important event on television. กำลังดูเรื่องราวเหตุการณ์ที่เป็นไง important แปลว่าอะไร important important อ่าการออกเสียงคำนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับคำนี้เราไม่ออกเสียงว่า important นะคำว่าสำคัญเราไม่ออกเสียง important ออกเสียงตามครู important important important. Very good. People were watching an important event on television. เขากำลังดูอะไรอ่ะ What were they watching? Who was in the television? นะในทีวีมันมีใคร Who Who แปลว่าใครนักเรียน มันมีใครในทีวี Who was on the television? ใคร มีสองคนนักเรียนอ่านนะ ดูประโยคนี้ดีๆนะ Astronauts Neil Armstrong and Buzz Aldrin. Astronaut แปลว่านักอะไรนะ นักบินอวกาศ Very good. So there are two astronauts. The first one, he is Neil Armstrong. คุณคุณชื่อนี้ไหม Neil Armstrong นักเรียนอ่าเขาคือใครเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Neil Armstrong and Buzz Aldrin. Okay. Question: Who was Armstrong? Armstrong เป็นใครเอ้าอ่านประโยคต่อไปแล้วบอกครู Who was Armstrong? Tell me. Armstrong was he was the first man to walk on the moon. Very good. เขาคือผู้ชายคนเขาคือคนคนแรกของโลกนะเรียน Armstrong Neil Armstrong เนี่ยคือคนคนแรกนะครับ ที่ขึ้นไปเหยียบบนอะไร the moon บน บน บนดวงจันทร์นะครับ ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์เออนี่เขาเป็นคนแรกนะครับ ที่ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์นะครับ ถ้าใครคุ้นๆนะครับ เข้าไปโดยยานอะไร ยานอะไรเอ่ยอ้าวหาความรู้รอบตัวไว้นะครับ เข้าไปโดยยานอะไรนะครับ หาความรู้รอบตัวไว้นะ รู้ไว้ใช่บาทรู้ไว้นะครับ รู้ไว้ใช่ใส่บาตรแบกหามนะครับ เรารู้ไว้เยอะๆ ความรู้รอบตัวสำคัญอยู่นะครับ อ่า โอเคเนาะ โอเค นีลอาร์มสตรองเป็นคนแรกที่ไปเหยียบบนดวงจันทร์นะครับ Question: What did Armstrong say? อ่า เนี่ยดูประโยคนี้สิ What did Armstrong say? Armstrong เขาพูดว่าไงบ้างตอนที่เขาไปเหยียบบนดวงจันทร์ตอนที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ย He said, "That's one small step for a man, one giant leap for a mankind." แปลว่าไง That's one small step เป็นไง That's one small step แปลว่าไง ก็คือเขาบอกว่า that's one small step ก็คือการที่เขาขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์เนี่ยเป็น a small step for a man ก็คือเป็นเหมือน ดูเหมือนจะเป็นก้าวเล็กๆของมนุษย์นะครับ คือ that's one small step ก็คือเป็นเพียงก้าวเล็กๆของมนุษย์นะครับ ก้าวเล็กๆก็คือว่าเป็นรอยเท้าเล็กๆ เป็นก้าวเล็กๆที่ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์ But it's one giant leap for mankind. One giant leap for mankind ก็คือว่ามันเป็นก้าวเล็กๆ แต่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่นะครับ ที่ยิ่งใหญ่ที่สำคัญสำหรับมนุษยชาตินะครับ mankind เพราะว่าการที่เขาขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์ได้เนี่ยมันอาจจะดูเป็นเพียงก้าวเล็กๆของมนุษย์นะครับ แต่ในความเป็นมนุษยชาติเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าโลกเราเนี่ยมันเจริญก้าวหน้าไปไกลมาก คือคนเราสามารถที่จะบินออกนอกโลก ขึ้นไปอยู่ดวงจันทร์ขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ได้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไม่มีใครเคยคิดนะครับ ว่าเขาจะขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์ได้ เพราะว่ามันอยู่ไกลมากนักเรียนนะครับ มันอยู่ไกลมาก แต่ใน moment อะใน moment นั้นตอนนั้นอาร์มสตรองเขาขึ้นไปเหยียบได้แล้วอะมันถือว่าเป็นก้าวสำคัญของมนุษยชาติมากนะครับ เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่ามนุษยชาติเนี่ยโลกเราก้าวไกลไปแล้วนะครับโอเค Question ดูประโยคต่อไปบัดนี้เอาไปอย่างรวดเร็วเขาไปกันสองคนใช่ไหมครับอ่าเขาขึ้นไปดวงจันทร์สองคนคำถามต่อไป What did the two astronauts do on the moon? What did the two astronauts do on the moon? เขาไปทำอะไรบนดวงจันทร์เนาะ Here, the two astronauts collected sample for scientists back on Earth. Collected แปลว่าไปเก็บนะครับ ไปเก็บเอาอะไร samples ก็คือไปเก็บเอาตัวอย่าง ตัวอย่างก็คือสิ่งที่เขาอยากจะศึกษานะครับ สิ่งที่แบบว่าเป็นภารกิจที่เขาได้มอบหมายไปให้ไปเก็บนะครับ ซึ่งเป็นดวงจันทร์เนี่ย sample ที่เขาเก็บก็จะเป็นพวกก้อนหินพวกดินของดวงจันทร์นะครับ เพราะว่าเขาอยากจะศึกษามนุษย์เราอยากจะศึกษาว่าเออดาวเคราะห์ดวงจันทร์เนี่ยมันมีก้อนหินมันมีดินลักษณะพื้นดิน แผ่นเปลือกดวงจันทร์นี่มันเหมือนโลกเราไหมมันแตกต่างกันไหมนะครับคำถามเขาเก็บ sample ไปให้ใคร for for scientists คือเก็บไปให้ใคร นักอะไร นักวิทยาศาสตร์ very good นักวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็อยู่ที่ไหน back on Earth อยู่ที่บนโลกนะครับ ก็คือเขาไปเก็บตัวอย่างหินตัวอย่างดินตัวอย่างพื้นดินของดวงจันทร์นะครับ ให้นักวิทยาศาสตร์ที่อยู่บนโลกนะครับ โอเค The next question: What did the two astronauts leave on the moon? What did the two astronauts leave on the moon? Leave แปลว่าทิ้งไว้นะครับนักเรียนคำถามนี้ถามว่านักวิทยาศาสตร์เองไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นักบินอวกาศสองคนเนี่ยที่เขาไป เขาทิ้งอะไรไว้บ้างบนดวงจันทร์นะครับ ดูประโยคนี้ They left an American flag and some footprints ก็คือเขาทิ้งอะไรไว้ An American flag อ่าเขาไปปักธงไว้บนดวงจันทร์นะครับ แล้วเขาก็ทิ้ง some footprint คือรอยอะไรนะ รอยอะไร รอยเท้านั่นเองนะครับ คือเขาไปทิ้งธงและรอยเท้าไว้นะครับ And ดูประโยคสุดท้าย The flag and footprints are still there today. The flag and footprints are still there today แปลว่าไง แปลว่าธงเนี่ยอีธงกับอี footprint รอยเท้าเนี่ย are still there today คือทุกวันนี้มันยังอยู่ที่บนดวงจันทร์ไหม ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย if right now, nowadays, today, if we go back to the moon, will we see the flag and the footprint? Will we see the flag and the footprint today on the moon? Yes or no? เราจะเจอไหมดวงจันทร์เมื่อกี้ครูถามนะครับว่าวันนี้ถ้าสมมติวันนี้ถ้าเราบินกลับขึ้นไปดวงจันทร์วันนี้ตอนนี้เลยนักเรียน เราจะเจอธงกับรอยเท้าที่เขาทิ้งไว้ไหม ตามเนื้อเรื่องนะ เอาตามเนื้อเรื่องเจอไหม ตามเนื้อเรื่องเนี่ยถ้าเรากลับไปจะเจอไหม เจอนะครับ เจอ เพราะประโยคสุดท้ายมันบอกว่า The flag and footprints are still there today. Very good. Okay, so that's it for the story number two, the story B, Man on the Moon. Question: Who was in the story B? How many characters are there in the story B? มีกี่ตัวละครในเนื้อเรื่องนี้ Two. Very good. And they are an astronaut ใช่ไหมเป็นนักบินอวกาศสองคนนะครับ คนแรกชื่อว่า Neil Armstrong and the second one, he is Buzz Aldrin. Very good. How long คำถามอ่ะคำถามถามเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปที่ไหนนะ The two astronauts, they went to the the moon. Very good. And how long did they stay on the moon? How long ถามเพิ่มนักเรียน how long ก็คือเข้าไปที่ดวงจันทร์แล้ว เข้าไปอยู่นานกี่ชั่วโมงอ่าสแกนหา สแกนคำตอบบอกครูซิเข้าไปอยู่กี่ชั่วโมงนักเรียน How long they stay on the moon for? twenty-one hours. Very good. อ่าเขาไปอยู่ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ And what did they do on the moon? What did they do? เขาไปทำอะไร They collected sample for who? ไป collected sample ไปเก็บตัวอย่างให้ใคร For scientists back on Earth. Very good. โอเค พอเข้าใจเนื้อเรื่องคร่าวๆ ใช่ไหมครับ โอเคเนาะ โอเค So that's it for the passage. Okay จบแล้วนะครับนักเรียนสำหรับ passage นี้นะครับสอง passage นี้เนาะใช้เวลาไปทั้งหมดโอ้ครึ่งชั่วโมงนะครับครูอธิบายถือว่าละเอียดมากนะครับ ถ้าใครตามไม่ทันนะครับ รู้สึกว่ายังงงตรงไหน รีกลับไปดูได้นะครับ โอเค หลังจากนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ดูวิดีโอนี้เสร็จแล้วปุ๊บครูจะฝากเกมไว้ให้เราเล่นนะครับ ซึ่งเป็นเกมตอบคำถามเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง passage นี้นะครับ เป็นการเช็คความเข้าใจเรานะครับ ครูจะแปะลิงก์ไว้ที่ ข้างใต้คำอธิบายวิดีโอใน YouTube นะครับ ให้นักเรียนเข้าไปนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเข้าไปเล่นเกมนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อในเกมเรานะครับ ตั้งชื่อด้วยรหัสประจำตัวนักเรียนของเรา ห้า หลักนะครับ รอบนี้ไม่ต้องเขียนชื่อจริง ไม่ต้องเขียนชื่อเล่นแล้วนะครับ ให้ตั้งชื่อในเกมเป็นเลขรหัสประจำตัว ห้า หลักของเราเท่านั้นนะครับ ครูจะใช้รหัสนี้ในการกรอกคะแนนให้เรานะครับ จะมีคำถามอยู่ประมาณ สิบห้า คำถามนะครับ ไม่เยอะนะครับ ถามว่าเยอะไหมก็เยอะแหละ แต่มันตอบง่ายนะครับ ตอบไม่ยากนะครับ ซึ่งคำถามก็จะเป็นคำถามที่ครูถามไปพาเราดูอธิบายไปใน PowerPoint นี้เลยนะครับ ใน PowerPoint นี้เลยนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ก็รีกลับไปดูแล้วก็ตอบคำถามได้เรื่อยๆนะครับ อ่าครูจะให้เวลาในการเล่นเกมนี้ใช้เวลาประมาณสองนะสองสัปดาห์นะครับครูจะให้เวลาทั้งหมด สอง สัปดาห์นะครับแต่ครูจะบอกเวลาอีกทีหนึ่งในตอนที่ครูอธิบายงานนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จบบทเรียนนี้แล้วนะครับ บทเรียนนี้นะครับจบแล้วเนาะ So that's it for this lesson. Okay, I will post the link to the exercise to the game below on the video description. Okay, so that's it for today. I hope you guys have a nice day. I hope you guys have a nice life. I hope you guys are safe from the COVID nineteen นะครับขอให้นักเรียนทุกคนปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ น่าจะเทอมสองนะครับ ไม่มั่นใจว่าอีกนานแค่ไหนถึงจะได้มาเราถึงจะได้กลับมาเจอกันในห้องเรียนนะครับ ถึงตอนนั้นก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ So if you guys have any question, feel free to ask me in our Line group. ถ้ามีคำถามถามในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ ครูจะพยายามเข้าไปตอบให้บ่อยที่สุดเท่าที่ครูจะทำได้นะครับ So okay, see you again on the next video. And if you like this video, don't forget to hit thumbs up and subscribe. โอเค เนาะเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ ในการทำวิดีโอก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ So see you again. Bye bye.